ครับก็สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับทางร้านก็จะมีนะครับพี่เป็นตัว Class D นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นนะครับ ดี วี นะครับ แปดแปด ดี นะพี่นะตัวนี้ตีวัตต์มันตีมาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับพี่ตัวนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่เอาไปเล่นนะครับเจอปัญหานะครับพี่พวกนะครับ Class D ตัดนะครับพี่นะครับ Class D ขับไม่อิ่มนะครับตัวนี้มันขับนะครับพี่ตั้งแต่สเปคนะครับสิบนิ้วนะครับสิบสองนิ้วนะครับสองร้อยยี่สิบลงมานะครับพี่สองร้อยยี่สิบลงมานะครับขับสุดหมดทุกสเปคนะครับพี่ตัวนี้นะครับคาปานะพี่ตัวนี้นะครับหกลูกนะครับพี่เทอร์ลอยใหญ่นะครับชุดนี้ชุดเฟสใหญ่นะพี่นะชุดเฟสใหญ่นะครับตัวนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่เจอปัญหานะครับพี่ power นะครับขับไม่อิ่มนะครับ power ตัดนะผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับพี่นะครับนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาลองนะครับกับตัว test กับตัวดอกนะครับพี่ตัวนี้จะเป็นดอกนะครับ สิบสองนิ้วนะครับพี่แม่เหล็กสามก้อนนะครับเป็นงาน หนายี่สิบมิลนะครับเป็นไว้ เจ็ดสิบห้าจุดห้านะครับพี่เดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับพี่กับตัว power ตัวนี้นะครับพี่ตัว power ตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาลอง test ดูนะครับพี่ นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับพี่ ตัวนี้ก็จะเป็น แปดแปด ดี นะครับพี่ตัวนี้ขายอยู่นะครับพี่ตัวนี้ขายอยู่นะครับตัวนี้นะครับขายอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทนะครับพี่ถ้าเกิดปลายทางก็ได้นะพี่นะปลายทางก็เพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับพี่ตัวนี้นะครับเป็น แปดแปด ดี นะพี่นะ สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับตัวนี้ สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับนะครับตัวเป็น แปดแปด ดี ตัวนี้นะครับพี่ power ที่ใช้เปิดนะครับพี่นะครับเป็น แปดแปด ดี นะครับพี่ สำหรับที่ลูกค้าสนใจนะครับพี่ก็สามารถสั่งซื้อกับทางเพจได้เลยนะครับพี่ตัวนี้นะครับ นะครับ เป็น แปดแปด ดี นะครับพี่